กรรมลิขิต ชีวิตกำหนด ความสุขที่ควรใฝ่หาเมื่อครายังมีลมหายใจ หลวงพ่อจรัญทิตธัมโม วัดอัมพวัน ท่านกล่าวเอาไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจนมาก จงพิจารณาให้เกิดประโยชน์ ปลุกกระตุ้นเตือนจิตให้เรามีสติ ว่าเราเกิดมาในโลกนี้แล้ว ร่างกายของเราต้องเสื่อมลงทุกวัน ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่เป็นปกติของร่างกายสังขาร เป็นธรรมชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ในที่สุดความตายจะต้องมาถึงเราทุกคนแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงสอนชาวโลกให้พ้นจากความทุกข์ อย่าทำตัวเองและคนอื่นให้เดือดร้อน อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราอยู่ได้สบายโดยไม่เอารัดเอาเปรียบใคร คือมีความสงบสุขนั่นเอง หน้าที่ของชีวิต ชีวิตของคนเราที่เกิดมานั้น มีคติหรือหน้าที่ที่ต้องกระทำอยู่สองประการคือ หนึ่ง ชดใช้กรรมเก่าที่เราได้สร้างไว้ในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นในอดีตชาติหลายร้อยชาติที่ผ่านมา หรืออดีตในชาตินี้ สอง สร้างกรรมใหม่ คือการออกแบบชีวิตให้กับตัวเองใหม่ เพื่อสร้างเบ้าหลอมที่ดีให้กับตนเองในอนาคต หากพิจารณาคติชีวิตทั้งสองแบบนี้ จะเห็นได้ว่าชีวิตมีจุดศูนย์รวม อยู่ที่ปัจจุบันขณะ เพราะการรับผลกรรมในอดีตก็เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ หรือการสร้างกรรมใหม่เพื่อกำหนดอนาคตข้างหน้า ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำในปัจจุบันขณะ ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว เพราะมันไม่อาจกลับไปแก้ไขได้ และไม่ควรพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันต่างหากที่ควรใส่ใจและทำให้ดีที่สุด นั่นหมายความว่า เราจะรับมือกับผลกรรมที่เราออกแบบสร้างไว้อย่างมีสติและเป็นทุกข์ให้น้อยที่สุดได้อย่างไร และขณะเดียวกัน เราก็ต้องสร้างกรรมใหม่ เพื่อปูทางไปสู่อนาคตที่ดีอย่างมีสติ และเป็นทุกข์ให้น้อยที่สุดเช่นกัน กรรมเป็นไฉนใครรู้บ้าง ในปัจจุบัน ความเชื่อของคนไทยในเรื่องกฎแห่งกรรม หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กำลังสั่นคลอน เราจะเห็นว่าคนที่ประกอบกรรมชั่ว ประพฤติผิดในศีลธรรม กลับมีอำนาจ วาสนา และทรัพย์สมบัติ มีคนเคารพยกย่องนับถือ ในขณะเดียวกัน คนซึ่งอยู่ในศีลธรรม กลับมาเป็นคนยากจน ได้รับความทุกข์ยากลำบาก ถูกหัวเราะและกลั่นแกล้ง ทำให้คนเริ่มสงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรม และบางคนก็ไม่ยอมเชื่อในเรื่องนี้ ถึงกับมีคนเขียนเป็นคำกลอนว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำให้มีความเชื่อถือในเรื่องกฎแห่งกรรมและทิฏฐิที่ผิด พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวถึงอันตรายที่เกิดแก่สัตว์โลกว่ามีห้าอย่างคือ หนึ่ง กิเลสันตราย คืออันตรายที่เกิดจากกิเลส สอง กัมมันตราย คืออันตรายที่เกิดจากความชั่วที่ทำในปัจจุบัน สาม วิปากันตราย คืออันตรายที่เกิดจากวิบาก คือผลของกรรมที่ทำในอดีต สี่ ทิฏฐันตราย คืออันตรายที่เกิดจากทิฏฐิที่ผิด ห้า อริยูปวาทันตราย คืออันตรายที่เกิดจากการจ้วงจาบพระอริยเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลจะได้ดีหรือชั่ว ได้รับสุขหรือทุกข์ ก็เพราะกรรมหรือการกระทำของตนทั้งสิ้น พระพุทธองค์ทรงเพียงบอกชี้ทางแห่งความดีหรือความสุขให้เท่านั้น หากเราไม่เดินตามทางที่พระองค์ทรงสอนไว้ แม้จะสวดมนต์หรือวิงวอนขอร้องพระพุทธองค์เพียงใด พระพุทธองค์ก็ไม่อาจจะช่วยให้เราพบความดีและความสุขได้ เชื่อหรือไม่กรรมมีจริง คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด คนพวกนี้เกิดมาจึงมุ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติและความสุขสบายแต่ส่วนตัว โดยไม่คำนึงถึงว่า ทรัพย์สมบัติหรือความสนุกสนานที่ตนได้มาถูกหรือผิด แล้วทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ประการใด สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน คนที่เชื่อในเรื่องกรรมย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้ คนที่เชื่อในเรื่องกรรมย่อมสามารถอดทน รับความทุกข์ยากลำบากใจ ความผิดหวัง ความขมขื่น และเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นแก่ตนเองได้ เพราะถือว่าเป็นกรรมที่ทำมาแต่ชาติอดีต ไม่ตีโพยตีพายว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม ทำดีแล้วไม่ได้ดี คนที่เชื่อในเรื่องกรรมจะยึดมั่นอยู่ในการทำความดีต่อไป จะเป็นผู้ที่สามารถให้อภัยแก่ผู้อื่น เหตุที่คนคิดว่าทำดีไม่ได้ดี มีคนบางคนที่ทำกรรมชั่วแต่กลับปรากฏว่า เป็นคนร่ำรวยมีอำนาจวาสนา มีคนเคารพยกย่อง ส่วนคนบางคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยันขันแข็ง กลับยากจน มีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก หรือบางคนไม่ค่อยทำงานอะไร คอยประจบสอพลอ และรับใช้เจ้านายกลับได้ดี ได้เลื่อนตำแหน่งและเงินเดือน ส่วนบางคนตั้งใจทำงาน แต่ไม่ประจบเจ้านาย ไม่ไปหาเจ้านาย ไม่คอยรับใช้คุณหญิงคุณนายของเจ้านาย กลับไม่ได้ดี จึงทำให้คนคิดไปว่า กฎแห่งกรรมจะไม่จริง คำสั่งสอนที่ว่า กัญญาณการี กัญญานัง ปาปการี จะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คงจะไม่เป็นความจริงเสียแล้ว การที่บางคนเห็นว่า ทำดีไม่ได้ดี หรือทำชั่วไม่ได้ชั่ว เนื่องจากความไม่เข้าใจสองประการ ประการแรก ไม่เข้าใจในเรื่องการให้ผลของกรรม ประการที่สอง ไม่เข้าใจในความหมายของคำว่าได้ดีและได้ชั่ว มารู้จักกรรม บางคนเข้าใจว่ากรรมหมายถึง สิ่งที่ดีคู่กับเวรหรือบาป เช่นที่เรียกว่า เวรกรรมหรือบาปกรรม ตรงกันข้ามกับฝ่ายข้างดีซึ่งเรียกว่าบุญ ทั้งนี้ เพราะเราได้ใช้คำว่ากรรมในความหมายที่ไม่ดี เช่น เมื่อเห็นใครต้องประสบเคราะห์แล้วถูกลงโทษ เราก็พูดว่ามันเป็นเวรกรรมของเขา หรือเขาต้องรับบาปกรรมที่เขาทำไว้ แต่ความจริงคำว่ากรรม เป็นคำกลางๆ หมายถึงการกระทำที่มุ่งไปในทางดีก็ได้ ในทางชั่วก็ได้ เปลี่ยนพฤติกรรมไปทางดีทางชั่วก็ได้ ถ้าเป็นกรรมดีตามที่กล่าวมาแล้ว เราก็เรียกว่า กุศลกรรม ถ้าเป็นกรรมชั่วเราก็เรียกว่าอกุศลกรรม กรรมอาจจะจำแนกออกได้เป็นหลายประเภท แบ่งตามทางที่ทำก็เป็นสาม ซึ่งได้แก่ กายกรรม คือกรรมที่ทำทางกาย วจีกรรม คือกรรมทางวาจา มโนกรรม คือกรรมทางใจ กรรมใครกรรมมัน ในจุลกรรมวิภังคสูตร มัชฌิมนิกาย อุปริปันนา สุภมานพ บุตโตเทยพราหมณ์ ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ ปรากฏความเลวและความประณีต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า กัมมัสสกา มานวะ สัตตา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธู กัมมปฏิสารนา กัมมังสัตเต วิภัชติ ยะทิทัง หีนัปปนีตตายะ ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ พระพุทธวจนะข้างต้น หมายความว่า เมื่อเราทำกรรมใดลงไป กรรมนั้นย่อมเป็นของเราโดยเฉพาะ และเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น จะโยนให้ผู้อื่นไม่ได้ เช่น เราทำกรรมชั่วอย่างหนึ่ง เราจะต้องรับผลของกรรมชั่วนั้น จะล้มล้างหรือโอนไปให้ผู้อื่นไม่ได้ แม้ผู้นั้นจะยินดีรับโอนกรรมชั่วของเราหรือไม่ก็ตาม หากเราต้องการกรรมดีเป็นของเรา ก็ต้องประกอบกรรมดี ทำกรรมของเราเอง เหมือนกับการรับประทานอาหาร ผู้ใดรับประทาน ผู้นั้นก็เป็นผู้อิ่ม จะโอนกันอย่างไรให้เขารับประทาน แล้วเราจะอิ่มเองนี่คงทำไม่ได้ เราจะเอาเงินไปให้ผู้อื่น ซื้ออาหารรับประทาน แล้วจะโอนความอิ่มให้เรานั้นคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หากเราต้องการความอิ่ม เราก็ต้องรับประทานอาหารเอง ดีชั่วเพราะตัวทำ บุคคลจะได้ดีหรือชั่ว จะได้รับสุขหรือทุกข์ ก็เพราะกรรมหรือการกระทำของตนเองทั้งสิ้น แม้จะสวดมนต์หรือวิงวอนขอร้องพระเจ้า หรือไปบนบานกับผีไปดีกับพระ ที่โยมไปหาผีเจ้าเข้าทรง มาอ้อนวอนผีช่วย เสียใจด้วยนะ ช่วยตัวเองสิ อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน หนึ่ง ต้องช่วยตนเองได้ สอง ต้องพึ่งตนเองได้ สาม ต้องสอนตัวเองได้ ถ้าสามหลักนี้ไม่มีกับโยมคนใด คนนั้นจะเป็นที่พึ่งไม่ได้ พระท่านจะช่วยเราได้อย่างไร พระพุทธองค์ก็ไม่อาจจะช่วยเราให้พบความดีและความสุขได้ เพราะถ้าพระผู้เป็นเจ้าช่วยเราได้ตามที่เราขอร้องแล้ว มนุษย์ก็คงไม่ต้องทำอะไรอีก นอกจากร้องสรรเสริญคุณพระเจ้า หรือหาสิ่งของต่างๆมาบูชา แล้วก็ขอสิ่งที่ตนปรารถนา กรรมติดตัวอย่ามัวเศร้าหมอง คนที่เชื่อในเรื่องกรรม ย่อมสามารถอดทนรับความทุกข์ยากลำบากได้ ทนต่อความผิดหวัง ความขมขื่น และเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นแก่ตนได้ เพราะถือว่าเป็นผลของกรรมที่กระทำมาแต่อดีต ไม่ตีโพยตีพาย จะไม่เสียอกเสียใจ ยอมรับผิดด้วยความชื่นใจ จะอดทนต่อการสู้กับกรรมของตนที่ได้กระทำไว้ จะไม่ย่อท้อแต่ประการใด จะไปว่าโลกไม่ยุติธรรม ที่ตนไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือที่เราทำอย่างนั้น ตนก็ได้รับความเป็นธรรม ทำดีแล้วไม่ได้ดี เห็นพูดกันในสังคมมากมาย อาตมาได้ยินอยู่เป็นประจำที่วัด หลวงพ่อเจ้าคะ เกิดมามีกรรม เกิดมาทำอะไร หลวงพ่อคะ ฉันไม่รู้เป็นอย่างไร มันน้อยเนื้อต่ำใจ ทำดีไม่ได้ดี อาตมาบอก เป็นโรคกรรมนะ ถ้าตายถึงจะหมดเวรหมดกรรมนะ โยมที่นั่งอยู่ อยากหมดเวรหมดกรรมไวไหม ถ้าอยากไวก็เข้าเมรุโน่น หมดลมหายใจแล้ว หมดเวรหมดกรรมแน่นอน ถ้ายังมีลมหายใจนี่ กรรมดีหรือกรรมชั่ว เอากรรมดีอย่าไปเอากรรมชั่ว นี่แหละมันมีกรรมอย่างนี้ กรรมติดตามตน การที่มนุษย์เรามีภาวะความเป็นต่างๆกันเช่นนี้ ดีหรือชั่ว รวยหรือจน เจริญหรือเสื่อม สุขหรือทุกข์ ก็เนื่องมาจากกรรมของตน แล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปในทางกรรมดีชั่วไม่เหมือนกัน เพราะมันเปลี่ยนภาวะได้ ไม่มีพระผู้เป็นเจ้า ไม่มีพระพรหม ไม่มีดวงดาว หรือสิ่งอื่นมาดลบันดาลให้เป็นไป และกรรมใดที่ทำลงไป จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมให้ผลตอบแทนเสมอ ตลอดเวลากาลและย่อมติดตามผู้ทำไปเสมือนเงาติดตามตน หรือเหมือนกับล้อเกวียน ที่หมุนไปตามรอยเท้าโคไปข้างหน้า อันนำมาซึ่งเหตุของการเกิดทุกข์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ลองเบิ่ง Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศล ส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ